จังหวัดลำพูนได้มีการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้กำหนดให้เป็นวาระสำคัญของจังหวัด ที่อำเภอทุกอำเภอต้องไปดำเนินการอย่างน้อยอำเภอละ1ตำบล โดยมีการทำ MOU ในระดับพื้นที่ มีการบูรณาการงานกับหน่วยงาน องค์กร และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้ง3มิติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมิติความมั่นคง ความมั่งคั่ง และความยั่งยืน โดยมีเป้าหมายที่สำคัญตามเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของความยากจน หรือว่าการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร
การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในพื้นที่ตำบลป่าพลู สิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นอย่างยั่งยืนก็เรื่องของความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบวรนะครับ บ้านวัดโรงเรียน
อาตมาภาพและชาวบ้านนั้นได้นำเศรษฐกิจพอเพียงเชื่อมโยงกับการพัฒนาหมู่บ้านทำให้ทุกวันนี้หมู่บ้านห้วยแทงเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งและมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันซึ่งกันและกัน
ในด้าน ภาพรวมของด้านความมั่นคงของตำบลป่าพลูนะครับสำเร็จลงได้นะครับ ก็ด้วยความสามัคคีนะครับของภาคีเครือข่ายแล้วก็ ชุด ปฏิบัติการด้านความมั่นคงของตำบลป่าพลูครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่เป็นทางการและผู้นำที่ไม่เป็นทางการ มีส่วนร่วมสำคัญในการขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ แล้วก็การขับเคลื่อนชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนของตำบลป่าพลูเนี่ยเป็นอย่างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องที่ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ผู้นำในส่วนของทางภาคราชการนะครับนำโดยท่านนายอำเภอบ้านโฮ่งนะครับ ท่านประเชิญสมองดีนะครับ ในการที่จะเป็นการกำหนดนโยบายในการร่วมกันขับเคลื่อนให้กับพี่น้องตำบลป่าพลู
การขับเคลื่อนตำบลป่าพลูนะคะ ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการขับเคลื่อนโดยใช้หลักการ 5 ปในการขับเคลื่อนนะคะปที่ 1 ประชาชนปที่ 2 ประสานงานที่ดี 3 ปที่ 3 ประโยชน์ปที่ 4 การเปลี่ยนแปลงนะคะปที่ 5 ประชาสัมพันธ์นะคะ การบริหารจัดการเนี่ยก็มาจากผู้นำชุมชน ทั้งหมู่ทุกหมู่บ้านและทั้งตำบลนะคะ มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลเนาะ จนนำตำบลป่าพลูเนี่ยไปสู่ตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะ
เกี่ยวกับ ด้านสภาพแวดล้อมนะครับ ก็จะมีอย่างช่วงที่ไฟป่าเกิดขึ้นนะครับ เราจะมีในส่วนของ เกี่ยวกับการดูแลไฟป่านะครับ จะมี หน่วยลาดตระเวนแต่ละหมู่บ้านด้วย ซึ่งให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดนะครับ เวลาชาวบ้านหรือว่า จะเข้าไปหาของในป่า ก็จะมีการคัดกรองนะครับ ลงชื่อลงรายไว้ ในการป้องกันปัญหาเกี่ยวกับ หมอกควันและไฟป่านะครับ ซึ่งเราได้ปฏิบัติกันมาทุกๆปีนะครับ ในช่วงที่ว่า มีไฟป่าเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นความสามัคคีความพร้อม ของตำบลของเรานะครับ แล้วความมั่นคงด้านอาหารนะครับ ซึ่งเราก็ส่งเสริม ให้กับชาวบ้าน ทุกหมู่บ้านนะครับ ที่ ปลูกพืชผักสวนครัว นะพอปลูกกินได้นะครับ ทุกหมู่บ้านในตำบลป่าพลูของเราครับ 14 หมู่บ้านช่วยกันครับ เพื่อว่า งด แล้วก็การใช้จ่ายนะครับ ให้ในครัวเรือนให้มันเหลือน้อยนะครับ
บ้านห้วยแทง อาศัย หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตนะครับจนเป็นหมู่บ้าน ที่สร้าง ชื่อเสียง ให้กับ ตำบลและก็อำเภอ รวมถึงจังหวัดลำพูนด้วยนะครับหมู่บ้านห้วยแทงเป็น หมู่บ้านที่ อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ อาศัยหลักธรรมาภิบาล มีคลังอาหารนะการไปมาหาสู่ร่วมกัน ในชุมชน อัตลักษณ์หรือว่าความโดดเด่นของหมู่บ้านก็คือเรื่องของความสามัคคี นะ ใช้หลักธรรมาภิบาล มีกฎกติกาของหมู่บ้าน มีความเข้มแข็งมีปราศจากเรื่องของยาเสพติดนะครับ โดยการอาศัยหลักของกองทุนแม่ของแผ่นดินเข้าบริหารจัดการนะครับ
ก็ตามที่ผมได้ไปอบรมมาก็ได้นำมาใช้ ในหมู่บ้านและชุมชนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนา ให้ชาวบ้านได้ รับรู้เกี่ยวกับ การจัดการบริหารพื้นที่ และการลดต้นทุนการผลิตกับปุ๋ยยานะครับ ก็สำหรับโคกหนองนาโมเดลบ้านเกาะทุ่งม่าน เราก็เน้นให้ชุมชนของเรา ได้ รับรู้เกี่ยวกับ วัตถุประสงค์การใช้พื้นที่การจัดสรรพื้นที่ ให้มีประโยชน์ใช้สอยอย่าง สูงสุดนะครับ ตามที่ ผมได้ทำมาตรงนี้ผมเน้นเกี่ยวกับ ให้ ชาวบ้านเราได้รับ ประโยชน์เกี่ยวกับการกระจายรายได้ ที่ผ่านมาเราหมู่บ้านเรารายได้เป็น รับเป็นปีครับมีลำไยกระเทียม แต่ตอนนี้ปรับเปลี่ยนมา ให้ทุกคนสามารถรับรู้ว่าเราต้องมีรายได้เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนและเป็นปีครับเพื่อจะได้ หมุนเวียนในการใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ
ปัจจัย ในการขับเคลื่อนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โดยมีหลัก คุณธรรม 5 ประการดังต่อไปนี้ 1. ซื่อสัตย์ 2. เสียสละ 3. เห็นอกเห็นใจกัน 4. ไว้วางใจกัน 5. รับผิดชอบร่วมกัน
ครับก็ทั้งหมด ที่ได้กล่าวมานะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้าน ของชุมชนของตำบล นะครับของอำเภอนะครับที่ ทุกคนได้ร่วมกันทำ ด้วยความสามัคคี แล้วก็ทำให้ทุกคนในชุมชนในตำบล มีรายได้ มี สร้างรายได้สร้างอาชีพเสริม กับการที่เราได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับ ทำให้ ชุมชนมีความสุข อยู่ดีกินดี มั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ
ประกอบกิจการร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหวานดินหากินเป็นสุข หากินเป็นสุข